อ๋องั้นไม่มีแล้วมันมีแค่2 ขวด อันนี้แต่งตัวอย่างนี้เนี่ยให้คิดไว้นะว่า ออกกำลังกายเสร็จแล้วมาผัดกับข้าวให้ลูก ไม่มีใช่ไหมไหนเยอะไหม จะได้เอาหมูผัดซีอิ๊วด้วย เยอะไหม
ก็ได้อยู่ค่ะ
โอ้โหหมูแข็งป่ะ ผัดซีอิ๊วมันต้องติดมันนิดๆ เชื่อหรือยังล่ะโอ้ไม่ต้องมาตั้งอะไรนะเขาเรียกอะไรไม่ต้องมาตั้งแบบโอ้โหต้องมีแบบครัวอย่างโน้นอย่างนี้ผัดไปเถอะ นะผัดอร่อยก็โอเคแล้วจริงไหมไม่ต้องเรื่องเยอะ ที่จริงเดี๋ยวจะซื้อเขียงไอ้นี่มานะนี่นะ เขียงอะไรรู้ป่ะเขียงไม้แล้วก็เขียงพวกพลาสติกนะมันอันตราย นี่เอาอันนี้เดี๋ยวผัดซีอิ๊วเอาพอประมาณ แล้วก็ โอ้โหค่ะเห็นไหมเป็นกล้ามเลยทุกคนทำกับข้าวเป็นไงล่ะ ไม่ต้องมาแอปเบลโอ้ยแต่เขาไม่ว่าเขาไม่ได้นะ ครัวคนเรานะบางทีมันต้องสร้างภาพแต่นี้ไม่ได้สร้างภาพนะ เอาเรื่องจริงในนี้เนาะ ผัดจริงเลยอะ แล้วหั่นจริงเลยอะเป็นไงล่ะรู้ยังล่ะว่าทำกับข้าวใช้ได้นะนี่นะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องถามว่าใส่อะไรมั่งเนาะ เดี๋ยวทำให้ดู อันนี้หมูซีอิ๊วกับหมูผัดพริกแกงเอาแค่นี้พอ ให้กินสองอย่างเลย เดี๋ยวถ้าผัดพริกแกงได้ก็รวมหมดเลยทีเดียว ไปติดกระทะ ได้ยัง ทุกคนค่ะเดี๋ยวมือเลอะเพราะว่าวันนี้ต้องใช้ร่างกาย วันนี้ต้องใช้ร่างกายเยอะ เปิดไฟได้ไหม อันนี้ติดไว้นะทุกคน อ่ะ700กว่าคนก็ไม่ซีเรียสมาดูทำกับข้าว ให้ลูกชาย เดี๋ยวนะ นี่เธอคิดว่าฉันใครซักผ้าใช่ไหม วันนี้แม่ไปไหนไปงานของแอลค่ะ ไปงานของแอลนะคะไปงานของแอลเดี๋ยวไปแต่งหน้าแล้ว หนูขอหนึ่งจานค่ะโอ้โห กุ๊กลี กุ๊กลี happy กุ๊กลี เครื่องปรุงไม่เยอะน้ำตาลมีไหม เครื่องปรุงไม่เท่าไหร่ค่ะ เครื่องปรุงไม่เท่าไหร่ค่ะกุ๊กลีค่ะกุ๊กลีกุ๊กลีสอน
นี่ค่ะ
คิด ไว้ทำตอนนี้แม่อยู่ที่ไหนบ้านนะสิอยู่ที่ไหนล่ะ
กระทะเล็กนะคะเดี๋ยวจะเอามาล้าง
ฮะ เอากระทะนี้ ไหนอะ
กระเทียมอยู่ตรงนี้ค่ะ
เออขอบใจมาก ไม่สบายเหรอ เป็นไรอะติดมาจากโน่นเหรอ
หนูเป็นก่อนที่หนูจะกลับ
อ๋อ โอ้แล้วไม่ไปติดลูกเหรอ แม่บ้านเขาอยู่ลาวนะทุกคนนี่เครื่องปรุงไม่ได้มีอะไรเยอะนะทุกคน นี่ไม่ได้ล้างตรงล้างเตาเพราะว่าเราทำร่วมกัน ไม่ต้องเรื่องเยอะนี่ น้ำพริกวันนี้มีน้อย ครัวเป็นไง อ่ะโอ้ยนี่น้ำพริกน้อยมากวันนี้เขาต้องบอกว่าไม่อร่อยแน่เลย เพราะน้ำพริกน้อยมากนี่ล้างยัง ทุบให้หน่อยลูก <coughs> โอ้ น้ำพริกน้อยมากมันก็ต้อง โอ้น้ำมันอยู่ไหน
ข้างล่างก็มี
น้ำปลาหน่อยนี่เอ้ย ทุกคนค่ะ
น้ำปลาเหรอ
ขอน้ำร้อนหน่อยนะ เราจะได้กินเอ้าทำไมอ่ะ แก๊สหมด
ยังไม่หมดนะคะ ฟังไหนคะ
ฮะ อะไร น้ำปลานิดเดียว มีไหม
นี่ค่ะ
หาอะไร
ฟัง
ขวดเล็กแล้วนะนิดเดียว นู่นไงน้ำปลานั่นไง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นิดเดียวเอง ทุกคนค่ะ โอ้ขอบใจมาก ไม่ได้เป็นลูกสะใภ้บ้านใครนะคะ ตอนนี้ คำว่าแม่ คำว่าแม่
ใส่หมดเลยไหมคะ
มอเอะ ฮะเอามาเลย เอาไม่ได้ใส่หมดใส่อย่างละครึ่ง เพราะว่ามันสองอย่างนะ พออันนี้มันต้องน้อยหน่อยเพราะอะไรขอน้ำร้อนหน่อยนะลูกคือมันต้องน้อยหน่อยเพราะอะไรเพราะน้ำพริกเผามันน้อยเวลาน้ำพริกเผาน้อยเนี่ยมันจะไม่ได้ เนาะมันจะไม่ได้ natural ธรรมชาติ เพราะเด็กๆอ่ะน้ำตาลปี๊บอ่ะมันชอบอยู่แล้วเนาะทุกคนว่าไหมชุดทำกับข้าวเป็นไงล่ะยิลี จริงไหมทุกคน กระเทียมมันไม่ต้องไอ้นั่นมากไม่ต้องเหลืองมาก แต่อันนั้นหมูซีอิ๊วอันนี้หมูพริกแกง แต่อันนี้มันจะนี่หน่อยไงเพราะมันเย็น นี่ทุกคน ดูนะ ดูท่าผัดก็รู้เลยโอ๊ย โอ๊ยคนเหลือเท่าไหร่อ่ะ600หรอหรือลงก่อน
อันนี้น้ำร้อนนะคะ
ขอบใจมากนี่ทุกคนดู เชื่อหรือยังล่ะว่าเลี้ยงลูกเองแล้วทำกับข้าวเอง เลี้ยงลูกเองแล้วทำกับข้าวเองอ่ะเชื่อเถอะไม่ได้หลอก ถูกไหมไม่ได้หลอกเลย ชุดทำกับข้าวเลิศค่ะ เปิดใหม่ไหมมันหมดเวลาแล้วอะคนไม่ขึ้น ตามใหม่นะตามกฎใหม่ได้เปล่า กินติดผมไม่เป็นไรเดี๋ยวสระผมแล้วก็ไปให้เขาแต่งหน้าแต่งอะไรมาเอาใหม่ไหมโอ้โห 26.4K อะ700เอาไงทุกคนเอาความเห็นหน่อย เอาไงเอาความเห็นหน่อย ไม่มีเงินก็ผัดกะเพราก็ได้นะ จริงๆแล้วเนี่ยการทำหมูผัดซีอิ๊วหนู ตัดน้ำตาลครึ่งหนึ่งได้ไหมลูก ไม่ใส่แว่นแล้ว ทุกคนเป็นไงชุดทำกับข้าวยีรี โอ้ยมันต้องขึ้นเคสิอะไรอ่ะจาก 2K นะเป็นไงชุดทำกับข้าว เป็นไงมั่ง ทำกับข้าวเอาให้มันโอกาส อากาศถ่ายเทไม่ทำกับข้าวไม่ต้องมาทำแอปเบล ใช้เตาฝรั่งใช้นี่ละแก๊สธรรมชาติ natural นี่แหละอร่อย อร่อยอร่อยเหาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวลูกลงมา ถวายพระบิว แก้มบุ๋มเขาเปลี่ยนไปแล้วเขาชอบกินปลาร้าปลาเจ้า แล้วก็ชอบกินของแบบคนละอย่างกับบิว บิวเขาจะกินอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเนาะบิวจะกินอะไรที่แบบ บิวมันเลือก แต่ไม่ใช่ว่าบุ๋มไม่เลือกนะบิวมันเลือก อันเนี้ยเวลาเราใส่ทุกอย่างครบแล้วเนี่ย เราโอ้ย นิดหนึ่งนิดหนึ่งลูก เราใช้น้ำอุ่นเนี่ยเอ้ยน้ำร้อนเนี่ย เดี๋ยวบอกพอนะพอลูกพอน้ำร้อนนะเคี่ยว ให้หมูนิ่ม นี่เคี่ยวให้หมูนิ่ม เวลาหมูมันนิ่มเนี่ยมันมีน้ำซึมกับน้ำตาลเคล็ดใครเคล็ดมันนะแต่เคล็ดนี้น่ะที่เราทำเพราะว่าลูกเราชอบ เคล็ดใครเคล็ดมันมันต้องใช้เคี่ยวอย่างนี้ทุกคน มันเคี่ยวอย่างนี้เลย เปิดไฟอ่อนแล้วเคี่ยวหมูสุกแล้วกระเทียมหอมนะแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บอย่าใส่น้ำตาลทรายนะใส่น้ำตาลปี๊บ นะใส่น้ำตาลปี๊บเสร็จแล้วเคี่ยวไป แล้วทีนี้น้ำตาลเนี่ยนะทุกคนน้ำตาลเนี่ย มันจะซึมเข้าหมู แล้วหมูเนี่ยมันจะนิ่ม ถูกไหม หมูไม่ต้องบดไฟแรงไม่ต้องบดไฟแรง เวลาหมูมันนิ่มปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะซึมใช่ไหมแล้วก็ อันนี้ง่าย แล้วก็ใส่น้ำพริกเผาน้ำพริกเผามันหวานอยู่แล้วทุกคนจบ นะน้ำพริกเผามันหวานอยู่แล้วมาคือเด็กๆอ่ะขอช้อนหน่อยเด็กๆอ่ะคือชอบของที่หวานๆแล้วบิวติดทุกครั้งที่บิวมาอยู่บ้าน แล้วตอนนี้เมื่อวานเนี่ยได้นั่งมอไซค์ลูกอ่ะ มันมีความสุขมากเลยที่ลูกขับมอไซค์ไปหาพี่บุ๋มอ่ะ แล้วนั่งมอไซค์ลูกทุกคน แล้วขับมาอย่างเงี้ย ลูกรออะไรกับแม่อย่างเงี้ยมันมีความสุขไหมถามว่ามีความสุขไหมทุกคนหมดเลยอ่ะอย่างเงี้ยเนาะ นี่คลุกหน่อยลูก แล้วก็มันมีความสุขนะความสุขคืออะไรอ่ะ คือ ได้กลับมาอีกคนเป็นแม่เนาะ ได้ทำกับข้าวแล้วลูกกินหมดอ่ะมันมีความสุขไหม ขอให้ลูกได้กินนะเหมือนแม่เราอะตอนเด็กอ่ะ แม่ทำกับข้าวอร่อยอ่ะ เพราะอะไรแล้วให้เรากินอ่ะ แล้วเรานึกในใจว่าทำไมแม่ไม่กินวะ ทำไมแม่ให้เราหมดวะ รู้แล้วตอนนี้อันนี้รู้แล้วว่ามันคืออะไร แล้วมันน่ากินมากทุกคนมันน่ากินไหม มันน่ากินจริงๆเพราะเราเปิดไฟอ่อน แล้วตอนนี้กระทะมันก็จะไม่ติดเพราะอะไร เพราะว่าเราใส่น้ำเข้าไปคลุกคลิก แล้วเวลาเขามาราดข้าวอย่างเงี้ยแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บหน่อยนึงแล้วเหยาะน้ำปลาอย่าเยอะเหยาะนิดเดียว ไม่เค็มนะเหยาะนิดเดียวให้มีกลิ่นน้ำปลาหอมๆแค่นั้นแหละจบเนี่ยทุกคนกินดีไหมนี่
กินดีค่ะ
กินมาแล้วอะนะแล้วเราก็ดู ว่าเราอะ จะให้น้ำคลุกคลิกขนาดไหนนี่มาส่องตรงนี้หน่อย เราจะให้น้ำคลุกคลิกขนาดไหนทุกคน มันเนี่ยไหมกลิ่นมันก็จะหอมแล้วเราเนี่ยจะให้น้ำคลุกคลิกขนาดไหนทุกคน ดู ถ้าให้น้ำคลุกคลิกเยอะเนี่ย นี่เอาไอ้นั่นมา แต่อย่างเงี้ยเขาราดข้าวอร่อยมาก นะราดข้าวอร่อยมาก
ปิดไหมคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิด ราดข้าวอร่อยมากทุกคนไม่เอาน้ำมาหน่อยแล้วเราก็ชิม เนี่ยเดี๋ยวรักของลูกกินหน่อยนึง เพราะเราไม่ต้องอะไรมากมาย แล้วทุกอย่างมันจะอยู่ในนี้หมดแล้วยิ่งเราเคี่ยวนะ เคี่ยวเอาที่มันติดกระทะลงไปนะแล้วให้ทุกอย่างเนี่ยมันจะนิ่ม รสชาติไม่เปลี่ยนหรอกทุกคนรสชาติไม่เปลี่ยน แล้วนี่เนาะแล้วน้ำเนี่ยคือหมูเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอตัวน้ำพริกเผาน้ำตาลปี๊บ เพราะแต่หมูที่อิ๋วว่าน้ำตาลปี๊บเยอะหน่อยเนี่ยทุกคนแล้วเขาไม่ชอบผักไม่ชอบอะไรเลย เขาชอบแค่นี้แหละ เนี่ย เชื่อหรือยังล่ะ แค่จับกระทะก็รู้แล้วถูกป่ะแล้วก็นี่คิดว่าอร่อยไหมเอาช้อนมาลูก มันโอ้โหอ่ะ เนี่ยมันแซ่บอีหลีพี่มัน เอานี้ชิมนี่รู้รส ได้ไหม
ได้แล้วค่ะ
ได้จริงนะ ฉันน่ะอยากชิมมากแต่เห็นไหมไม่ต้องชิมก็รู้ไหม
รู้ค่ะ
รสชาติที่เขาชอบไหม
มันหวานออกแบบเค็มๆนิดนึงละมุน
โอเคเห็นไหมล่ะแม่บ้านบอกไม่ต้องคิดเยอะ เชื่อยังว่าจับกระทะตลอดเวลาอ่ะ ดูนะทุกคนนะ เนี่ยลูกตื่นมาเนี่ยลูกมีความสุขแล้วเราจะถามบิวเดี๋ยวเราใส่ไลน์ไปว่าบิวแม่ทำหมูผัดพริกแกงผัดพริกเผา แล้วก็ไอหมูซีอิ๊วไว้นะลูกนะ แล้วก็เขียนคำว่ารัก นะเดี๋ยวว่าจะให้ดูในไลน์แล้วบิวก็บอกว่า กินหมดแล้วแม่ เห็นไหมกินหมดแล้วแม่อันนี้หนึ่งอย่าง แล้วทุกคนดูนะไม่ต้องเรื่องเยอะนี่ ครัวไม่ต้องอายใครมันครัวทำอาหาร เหมือนหน้าไม่ต้องแต่งอ่ะไม่ต้องอาย ไม่ต้องอายเลยคุกคุกคุกคิกไปเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็ทำใหม่ ไม่ได้ชิมนะแต่รู้ว่าลูกชอบ เนี่ยแล้วเราอะไรล่ะถูกป่ะเนี่ย มันเอาไว้ใช้งานดูครกสิ ถูกไหมครัวเยอะขนาดนี้นะทุกคนแต่ก่อนเนี้ยลูกเพื่อนมากี่คนกี่คนเยลีทำกับข้าวเลี้ยงหมดไม่ได้เคยเสียดายตังค์ แล้วใครที่เรียนเตรียมน้อมจริงไหม มาซ้อมกีฬาสีบ้านเยลีอ่ะ มา20คนข้าว20กล่องอ่ะถ้าเยลีทำไม่ได้ วันนั้นก็ทำเพราะว่ามันขี้เกียจล้างชามก็เลยสั่งเขานี่ แค่เนี้ยเราก็ทำหมูซีอิ๊วได้แล้วว่าอะไรอ่ะมานี่มา นี่เอาไปตั้งอ้าว แม่บ้านหนีไปแล้วเว้ย